ช่วงนี้วิกฤตความเครียดของแฟนคลับ Talon กำลังสูงขึ้น เธอพร้อมไหมที่จะกู้วิกฤตนี้
นั่นแหละเหตุผลที่หนูมาที่นี่
รู้จักคนนี้ไหม มือดีของเราเลยทีเดียว
รู้จักดีเลยแหละ
เราคิดว่าจะทำแบบเขาได้ไหม
ถามว่าให้เริ่มตอนไหนดีกว่า
กระต่ายน้อย สติ๊ด นกไฟหัวร้อน ใครกันล่ะที่พร้อม
หนูนี่แหละที่พร้อม
หนูนี่แหละที่พร้อม
ยินดีต้อนรับสู่ Talon
สวัสดี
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 ค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
Muay Basic ค่ะ
แคท CATT GAMER ค่ะ
จิ๊บ Renarin ค่ะ
ที่มาของชื่อครับ
ก็ Muay Basic นะคะ เป็นคนแบบ basic basic
อ่า CATT GAMER ค่ะ ตั้ง CATT GAMER แล้วมันซ้ำก็เลยเบิ้ล X เข้าไป
ค่ะ Renarin ก็มาจากชื่อที่ตั้งไว้ตั้งแต่เด็กเลยค่ะ แล้วก็เลยเอามาใช้ตอนโตด้วยเลย
เกิดที่ไหนครับ
เป็นคนกรุงเทพค่ะ เกิดกรุงเทพ
เป็นคนทุกที่ค่ะ เกิดโรงพยาบาล
ใช่เหรอ
เพราะอะไร เพราะโรงพยาบาลมีทุกที่
ใช่
ค่ะ เป็นคนลพบุรีเมืองลิงค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้รู้อะไรเลยใช่ไหม
ลิงจักจัก
อุ้ยแต่แต่ลิงไม่รักเราอะดิดูทรงละ
ความสามารถพิเศษครับ
ความสามารถพิเศษเหรอ ก็น่าจะแบบพูดได้ทั้งวันน่ะ แบบสี่ห้าชั่วโมงติดต่อกันนี่เรียกความสามารถพิเศษไหม
โอ้ ห้องหนูเป็นนอนได้วันละสิบห้าชั่วโมง
โอ้
เคยเคยนอนสูงสุดกี่ชั่วโมง
สิบห้านี่แหละค่ะ ประมาณ
อืมความสามารถพิเศษ เต้นร้องเพลงวาดรูปแล้วก็จะมีเหมือนเป็นเล่นดนตรีแต่ว่าก็แอบนานอยู่พอสมควรน่าจับก็อาจจะต้องไป test อีกทีหนึ่ง
อ้าวแล้วปกติเล่นเป็นเครื่องดนตรีอะไรอะ
จริงๆก็จะมีเป็นไวโอลินค่ะแล้วก็เคยเล่นเปียโนแล้วก็เคยเล่นอูคูเลเล่แล้วก็จริงๆมีกีตาร์ด้วยแต่กีตาร์ก็อาจจะเก่งน้อยสุดในนี้แต่ว่าก็เป็นอันล่าสุดที่เล่น
อืม อืม
เหมือนกันค่ะประมาณนั้น
อาหารที่ชอบ
อาหารที่หมวยชอบกินนะคะ ก็จะมีหมูทอดแซลมอนหมกรังผึ้งทุเรียนทอด ก็คือชอบเยอะอะ
อ่าอาหารที่ชอบส่วนใหญ่ก็กินได้หมดเลยค่ะ ถามว่าไม่ชอบอะไรน่าจะตอบได้ง่ายกว่า
อ่าไม่ชอบอะไร
น่าจะเป็นพวกผลไม้ที่มีเม็ดเยอะๆอะค่ะ หนูไม่ชอบ
แก้วมังกรเหรอ
ใช่ หนูต้องเคี้ยวมันทุกเม็ดแล้วหนูรู้สึกว่ามันลำบากมาก
อาหารที่ชอบ
กล้วยหรือเปล่า เป็นคนลพบุรี
แรงมากแรงมาก
ไม่ต้องกินกล้วยก็ได้นะพี่
ถ้าชอบหลักๆเนี่ยน่าจะเป็นแบบ เนื้อ
อืมเนื้อเลเวอร์
เนื้อ เนื้อเลย เป็นเนื้อแล้วก็เป็นแบบว่าไข่มั้งไข่เจียวไข่ดาวอะไรก็ได้ที่เป็นไข่มันก็จะแบบอร่อย so good
สถานที่ที่อยากไปครับ
อืม
สถานที่ที่หมวยอยากไปเหรอญี่ปุ่นละกัน แบบที่มีหิมะอะไรเงี้ยเพราะว่ายังไม่เคยจับหิมะเลยอะอยากไปฮอกไกโด
อ่าสถานที่ที่อยากไป
ไปทำอะไร
สถานที่ที่อยากไปน่าจะเป็นแคมป์ Talon ค่ะ
เอ้ย
เฮ้ยทำไม็อ่ะ
ก พักฟรีอยู่ฟรีเลี้ยงดีแล้วก็มีคอมด้วย
ของหนูก็น่าจะเป็นที่ญี่ปุ่นเหมือนกันนะเพราะว่าไม่ได้ไปนานแล้วคิดถึงอยากกลับไปญี่ปุ่นอยากไป ยู เอส เอ อยากไปดิสนีย์แลนด์ดิสนีย์ซีอยากไปให้หมดเลย
ทำไมทำไมถึงชอบไปญี่ปุ่นอยากไปญี่ปุ่น
ชอบเป็นพิเศษแล้วก็เอาจริงบ้านเมืองเขาอ่ะ มันมันสะอาดแล้วแบบว่าเดินไปข้างทางอย่างเงี้ยเจอดอกไม้แบบหลายที่เลยด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เอาจริงแบบแสงบ้านเขาอ่ะสวยมากถ่ายรูปยังไงก็สวยแบบเป็นแสงที่
มันนวลเนียนเนาะ
ขี้โกงเป็นแสงขี้โกงว่าถ่ายตรงไหนก็สวยจริง
สิ่งที่เรากลัว
จะบอกว่าจริงๆไม่ค่อยเป็นคนไม่ค่อยกลัวอะไรนะแต่ว่ากลัวไอ้นี่ละกันความหวาดเสียวอะ แบบว่า
แบบรถไฟเหาะเหรอ
เออใช่ใช่รถไฟเหาะแบบว่าเครื่องบินแบบ landing ลงอะไรอย่างเงี้ย อะไรที่มันแบบว่าวืบอะ
หวาดเสียว
ถ้าวืบอะ
อ๋อ ที่มันวืบเหมือนเหมือนแบบสมมติว่าถ้าเราแบบไปทางเลี่ยงเมืองแล้วแบบว่าเราขับเร็วใช่ไหมแล้วมันจะมีพวกเนิน
เออใช่ อ่ะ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  อืมอืม อ๋อ
เวลาเราวืบเงี้ยรู้สึกว่ารู้สึกว่า
เออเออเออเข้าใจเข้าใจรู้สึกรู้สึกเลยแต่ว่า
ใช่ไหมประมาณนี้
ใช่ประมาณนั้นแหละแต่ว่าไม่เอาอ่ะเหมือนไวกิ้งอ่ะ
อ๋อ
ไวกิ้งอ่ะเนอะไม่เอาเลยน่าคือกลัวนั่นแหละ
ส่วนอีกคนนึงกลัวกลัวหิวแล้วแหละ
น้องแคท
น้องแคทกลัวอะไรกลัวผีเห
กลัวผี
อุ้ย
รออุ๊ย
กลัวผีเหมือนกัน
มองไม่เห็นนะก็เลยกลัว
จริงเหรอ
เฮ้ยที่แคมป์ Talon มีผีนะ
อุ๊ย
จริงเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะเขาน่าจะมาคนละพาร์ทไทม์กับหนู
อุ๊ย
กลัวผีเหมือนกันค่ะ
คิดว่าผีอะไรที่เรากลัวที่สุด
คือหมวยอ่ะจะเป็นคนกลัวผีเหมือนกันแต่ว่าหมวยจะมีประเภทที่กลัวนะก็คือ ถ้าเป็นผีไทยอ่ะหมวยกลัวแต่ถ้าเป็นผีต่างประเทศอ่ะไม่กลัว
หนังโปรดในดวงใจ
หนังโปรดเหรอก็คือหมวยชอบเรื่องซอ
อุ้ย
ตัดต่อตายอ่ะใช่ไหม
พี่ชอบหนังแบบเลือดสาดนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่พี่ชอบแบบหนังพวกแบบ
โอ้ย
อะไรเงี้ยชอบแล้วก็แบบแฮร์รี่พอตเตอร์อ่า
อ๋อ อ่าก็เห็น
เฮ้ยชอบเหมือน
แบบเวท
ด้วยเห็นด้วย
กัน
มนต์อ่าใช่แฟนตาซี
เหมือนกันค่ะเมื่อกี้ที่เขาตอบ
ชอบซอเหรอ
ไม่ชอบแฮร์รี่พอตเตอร์ <laughs> ไม่ดู
อ๋อนึกว่าแฮร์รี
ดีจังหวะดีจังห่วะดี
ดูดูทนทนนั้นเหมือนกันดูทนทน
อ๋อนึกว่าชอบซอเขาจะชวนไปดูภาคใหม่
เป็น Ready Player One ค่ะแล้วก็พวกแฟนตาซีหรือว่าเป็นพวกแบบแอนิเมชันก็ชอบดูค่ะใช่
จิบิอย่างเงี้ยเหรอสตูดิโอจิบิไหม
ใช่จิบิจิบิก็ดูจิบิก็ดูเหมือนกัน
อะไรที่ทำให้เรายิ้มได้เสมอ
อะไรที่ทำให้เรายิ้มได้เหรอ <laughs> จะบอกว่าผู้ชาย
ตอบได้นะ
ได้เหรอ
ตอบได้นะ ถ้าเรามั่นใจ
ชายอุนอู ชาอึนอู <laughs> ชาที่อร่อยคือชาอึนอู ไม่ก็ถ้าตอบดีๆก็แมว น้องแมว
ถ้าตอบไม่ดีอะ
<laughs> แมวคากิที่บ้าน แมวชื่อคากิขาหมู ก็แบบว่าเวลาเห็นน้องแบบว่าดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบจากเครียดๆอย่างเงี้ยเราก็ตลกอะไรอย่างเงี้ยยิ้มได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่ออะไรที่ทำให้ยิ้มได้น่าจะเป็นของกินค่ะ อะไรก็ได้ที่อร่อย
อืม
อยู่ได้แล้วแค่นั้น
แล้วถ้าพี่ล่ะ
อุ้ย
อร่อยไหม
พี่ก็อร่อยนะ
เอาจริงๆส่วนใหญ่แล้วอ่ะก็คือคนที่เขารักเราค่ะเขาจะทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบมีความสุขสนุกสนานตลอดเวลาอะไรอย่างงี้ค่ะ
สิ่งที่อยากทำแต่ไม่เคยได้ลองทำครับ
น่าเป็นไปตะโกนที่ไหนสักแห่งอะ แบบตะโกนว่า
ไหนตะโกนว่าอะไร
แล้วก็ว่าอะไรพี่
ไอ้
ก็น่าจะเป็นการใช้โปรค่ะ แบบหมายถึงว่าลอง อยากลองใช้โปรบางเกมดู
ใช้โปรกับการเล่นเกม
ใช่ เพราะว่าเคยเจอคนเล่นโปรเยอะมาก แล้วก็อยากจะเข้าใจว่าเออการเล่นโปรมันสนุกยังไง
อืมอืม
มันดียังไงทำไมจะต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่าอ่า อืม
แล้วตอนตอนเราใช้สนุกไหม
แต่เราไม่ไม่ใช้ ก็มันอยู่อะ
ไหนบอกยังไม่เคยลอง้
ไม่ได้ใช ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้
จริงๆหนูคิดหนักมากเลยค่ะกับ คำถามนี้ หนูอยากรวยค่ะ
ส่วนไหนในร่างกายที่เราคิดว่ามีเสน่ห์มากที่สุด
ก็น่าจะเป็น ดวงตามั้ง
ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ
ใช่เพราะว่ามีคนชอบบอกว่าตาหมวยอะมันดุ
เอ่อที่ชอบที่สุดในร่างกายน่าจะเป็นปากค่ะ เพราะว่าเป็นคนปากแซ่บมาก ลองมาเล่นเกมด้วยกันดูก่อนได้
ชอบอ่ะ
ของหนูน่ะชอบมือจริงๆหนูเป็นคนชอบมือตัวเองแต่ว่าตอนนี้ไม่มีเล็บอาจจะดูแบบไม่มีอะไรแต่หนูแบบรู้สึกว่ามือหนูมันเท่
มีอะไรอยากบอกคนดูหรือผู้ที่อยากติดตามเราครับ
เอ่อเอ็นดูดูแลหมวยด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นน้องใหม่ Talon ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ รักหมวยมากๆนะ
ก็ จริงๆช่องหนูคนดูไม่ค่อยเยอะค่ะ จริงๆหนูอยากขอโทษคนดูมากกว่า เพราะว่าจะต่อยกับคนดูทุกวันเลยใน stream จากนี้ก็จะทำตัวให้ดีขึ้นค่ะ แล้วก็ฝากติดตามด้วยหลังจากนี้
คือไม่
แค่นี้ค่ะ
นี่มาแบบแนวแบบอ้อนคนดู อันนี้มาแนวแบบ
รู้สึกผิดแล้วเหรอ
คนดู
ใช้พื้นที่ในการขอโทษเลยแล้วกัน
ค่ะก็อยากจะขอบคุณคนดูทุกๆคนนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์กันมาด้วยนะคะแล้วก็อาจจะมีทั้งคนที่ติดตามมาตั้งแต่โห ชาติปางก่อนจนมาถึงตอนนี้แล้วก็อาจจะมีคนที่เข้ามาดูใหม่ด้วยก็อยากจะให้ทุกคนเข้ามาดูกันเยอะๆนะคะจะได้มาคุยกันเยอะๆเลยเข้ามาดูด้วย
ฝากติดตามพวกเราสามคนด้วยนะคะ ว่าจะมีทำกิจกรรมอะไรกับ Talon บ้างนะคะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ค่ะก็ขอขอบคุณสถานที่ What a Drink Family ด้วยนะคะที่ให้สถานที่มาให้พวกเราถ่ายทำกันในวันนี้นะคะ